สวัสดีค่ะแม่ค่ำค่ะ
สวัสดีครับแม่ค่ำครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่ค่ำค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เป็นคลิปที่สี่เนาะค่ะโค้งสุดท้ายค่ะ ของงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้ออื่นเลขก็ออกแล้วคุณแม่
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้วันที่ สิบห้า ช่วงแรกเนาะค่ะ มาตามคุณแม่
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักว่าซั่น
ฝันเมื่อคืน
ฝันมื้อใดคุณแม่
ฝันเมื่อคืน
เมื่อคืนนี่ล่าสุดเลยเนาะ
แม่น
ฝันว่าจังไดเนาะ
ฝันว่าไปเที่ยวบ้านเขาเจ้าบ้านนี้ก็มีแต่อันเฮือนเขาอันนี้ก็เลยไปถามหาลูก ไปถามหาลูกเพิ่นว่าลูกเพิ่นลูกเฮาน่ะเพิ่นสิเอาเชืองเอาเชืองไว้เพิ่นสิเอางัวมาแทนเอางัวมาเปลี่ยนเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็บ่เอาแล้วก็เลยว่าน่าสิเอาลูกนั่นล่ะสิเอาลูกบ่บ่ว่าสิเอางัวเปลี่ยนให้เพิ่นว่าเอาติล่ะเพิ่นว่า
อืม
บ่ได้เพิ่นว่าเฮาก็เลยว่าโอ้ยสิเอาทั้งงัวทั้งอันนี้แล้วหมอหนึ่งห้องมาหมอคนดำๆว่าเอาให้เล่าไปหยังลูกก็ลูกแล้วงัวก็งัวแล้ว
อืม
ขายังอันอันนี้บัดนี้เฮาก็ปิ้งปิ้งบัดนี้ปิ้งแล้วปิ้งกินตับกินเนื้อมันปิ้งแล้วก็ใส่ถุงผ้าถุงผ้าแพะไหนบัดนี้ห่อเอาเด้อห่อเขาเพิ่นว่างัวหมอนั่นว่าอันเอาให้เล่าสาคืนเล่าสาทั้งงัวทั้งทั้งงัวทั้งลูกเล่านั่นล่ะบ้านนี้เพิ่นว่าเพิ่นออกอุบายกันเพิ่นว่า ไปนี่กะไปลัดตีเอาเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิไปลัดเอาเพิ่นว่าเอาสิเอาทั้งงัวทั้งคนคือเก่าทั้งลูกเฮาคือเก่า
อืม
บ้านนี้พ่อบ้านเพิ่นว่าพ่อเฮาพ่อบ้านเฮือนนั่นเฮานี่ล่ะเพิ่นว่า เจ้ากระจูงเอาติล่ะเจ้าเป็นคนจูงงัวนั่นคอยสิเป็นคนไล่กับลูกบ้านนี้เฮาให้ให้เฮาเขียดว่าเขาอันเอางัวมาแทนเอาลูกเฮาเออก็ให้ทั้งเบิดนั่นล่ะเพิ่นว่าเอาห่อเอาเขานี่เพิ่นว่าห่อเอาเขากับแนวกินก็ห่อเอาปิ้งเอาเจ้าของปิ้งกินตับกินหยังอิ่มจนว่าย่านหิวเพิ่นว่าไปหอดหนทางก็บ่เทื่ออันนี้ก็กินเด้อเพิ่นว่ากินเด้อจังซี่บัดนี้เพิ่นก็คุยกันอุ้มอิมอุ้มอิมเพิ่นว่าจังค่อยเฮาจังค่อยเพิ่นเว้ากันนะเฮาจะคอยไปลัดตีเอาเพิ่นว่าไปลัดป่นเอามาป่นเอางัวนี่มันจังสิได้คืนเพิ่นว่าถ้าซั่นเขาก็สิว่าแต่ของเขาเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
จูงไปแหล้วจูงงัวกำลังจูงไปจูงไปพอเพิ่นไล่น้ำกรดกับลูกเพิ่นพอดีละก็ไปนี่จังค่อยไปกินข้าวเพิ่นว่าเออพอดีละบัดบัดกินข้าวแล้วจังสิไปหาแท้ๆเพิ่นออกอุบายกันเพิ่นสิเพิ่นสิมาป่นเอาคือเก่าก็บ่ให้เด้อก็เลยว่านะบ่ให้ว่าบ่ให้เขามันได้ของเจ้าของแล้วก็เลยว่ามันเป็นของเจ้าของหมอหนึ่งนั่นว่าของเล่าของเล่าแต่แต่ผลแต่ใดแต่ไรของเราแต่แต่ก่อนศาสตร์ปางก่อนผลของเราลูกก็ลูกเล่างัวก็งัวเล่าให้เล่าสาผลว่า
ค่ะ
เนื้อก็ยังขาเนื้องัวงัวหน่อยเล่าขางัวหน่อยเล่าเอาเนื้อให้เล่าปิ่งคือเก่าผลว่า
อืม
แม่ก็ซื้อเลขไว้นะก็จะมาฝันดี
คุณแม่เสี่ยงเลขไว้
แม่นซื้อเลขฝันดีว่าเจ้าของซื้อแปดเก้าไว้เก้าแปดเก้า
คุณแม่นั้นซื้อเลขเก้าแปดเก้า
แม่น
เลขสามตัวซื้อลอตเตอรี่ไว้
แม่น แม่น
แล้วคุณแม่ก็มาฝัน
มาฝัน
อืมลอตเตอรี่เอาใส่ใต้หมอนบ่หรือว่าซื้อไว้ซื่อๆ
เอาใส่ในกระเป๋าเขานี่อยู่นี่ซื้อไว้
ใส่ในกระเป๋าแต่ว่าซื้อไว้ซื้อไว้จักใบคะคุณแม่
สองใบ
สองใบแล้วคุณแม่ก็เลยมาฝันแบบนี้
ฝันแบบนี้ว่าผู้เฒ่า
ในความฝันนี่ค่ะขอถามคุณแม่เนาะขอถามคุณแม่ว่าในความฝันนี่คุณแม่ฝันว่าไปนำหาลูกแม่นบ่คะ
แม่นไปนำหาลูก
ลูกกับลูกของคุณแม่เองนี่ละ
ลูกเจ้าของลูกผู้เก่าบักเก้านั่นบักน้อยๆบักเก้านั่นยังว่า
คนเก่าที่เคยฝันมา
คนเก่าที่เคยไปเอามาอยู่ตลอดบักมืองอๆนั่นแหละบักงอๆบักน้อยๆบ่งามนั่นบักบ่งาม
อืม ค่ะ ค่ะไปนำหาลูก
ไปนำหาลูก
บ้านนี้พ่อบ่ในความฝัน
พ่อพ่อเขาก็ว่าเขาบ่ให้เขาจะเอาไว้คือกันเขาจะเอาไว้เขาจะเอาจากงัวมาเปลี่ยน
อืม เขาสิเอางัวมาเปลี่ยนเอาลูก
เออเจ้าของก็เลยเครียดเครียดว่าคนแท้ๆยังจะเอางัวมาเปลี่ยนเอาบ่เอาเด้อก็เลยว่าทั้งหมอหนึ่งนั่นหมอขี้หลายๆดำๆดอกหมอนั่นก็ได้มันเป็นผีน่ะ
อืม ค่ะ อืม
เดี๋ยวนี้บ่มีชีวิตดอก
โอ้แต่ว่าหูจักอยู่
ตายแล้ว หูจักอยู่แต่ว่า
แต่ว่าหันฝันเห็นเพิ่นในความฝันนี่แต่ว่าในความเป็นจริงเพิ่นเสียแล้ว
แม่น เสียแล้วเพิ่นว่าอันลูกเล่าก็เอาให้เล่าเป็นหยังงัวก็งัวเล่าแต่แต่กี้ผุนเล่าเคยเลี้ยงงัวเล่าก็เอาให้เล่าตีละเพิ่นว่า
อืม
บ้านเพิ่นผัดคุยกันทั้งข้างคุยกันทั้งข้างเพิ่นก็ว่าเอาอันอันนี้เพิ่นว่าจะค่อยเวลามันกินเขาวจะค่อยไปป่นเอาเพิ่นว่า
อืม
ป่นเอาก็บ่ได้ดอกก็เลยว่าอันให้เขาโทรหาตำรวจผู้ซอยเขาโทรหาตำรวจแล้วไม่เป็นองครักขาครักขาผู้พาไปพามาจึงบ่ย่านว่า
อืม
พอบ้านเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยคอยที่อันไล่ทั้งหลังมันดอกงัวนั่นให้เจ้าจูงเพิ่นว่า
ค่ะ
คอยสิไล่ทั้งหลังเพิ่นว่าบ่อันนี้ดอก
บ่ต้องมีองครักษ์หรอกก็คือคุณพ่อสิเป็นองครักษ์ให้ว่าง่ายๆซะ
บ่ต้อง แม่นบ้านนี้เพิ่นก็ตำรวจก็มาหลายได้มาหลายเพิ่นว่าอันอันนี้จ้างเพิ่นนะจ้างเพิ่นเป็นองครักษ์ให้ก็เลยไว้ทั้งย่านย่านยังว่าย่านเขามาปล้น
อืม ตำรวจก็มา ตำรวจก็มาคือกัน
ตำรวจก็มาคือกัน
เห็นตำรวจพร้อม
เห็นตำรวจพอ
อืมบาดนี้ในความฝันเขาคืนลูกให้บ่
คืน
เขาคืนลูกให้งัวก็คืนให้
คืนให้ทั้งงัว งัวก็คืนให้
แล้วที่คาให้กินนี่คางัวไผ
ขางัวเขาเจ้างัวเขาเองเขาให้ปิ่งเอา
อ๋อ เพิ่นขางัวเขาเจ้าเขาเจ้าขางัวเขาเจ้าแล้วก็ปิ้งให้คุณแม่
ให้ให้แม่ปิ่งเองเพิ่นเอามาให้ปิ่งบักหลายเต็มจนว่าเต็มถุงผ้าอีกได้ผู้ละถุงกับหลานหลานกับเมื่อเจ้าของกับเสียนเอางัวมาแล้วล่ะเอางัวกับลูกมา
อืม อืม
พอดีพ่อใหญ่นี่ปลุกปลุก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 เพิ่นว่า
ไปนำหาลูกนี่ไปกับหลานบ่ ในความฝัน
ไปกับพ่อใหญ่
ไปสองคน
ไปสองคนกับพ่อใหญ่ก็พอดีไปเห็นหลานมันอยู่กับเอื้อยกับอยู่กับหมู่เขาเจ้าบ้านเขาพุ่นล่ะ
อ
ก็เลืยว่าอุ้ยลูกเฮาอยู่นี่ตัวล่ะบ่ได้บ่ได้บ่แม่นดอกเพิ่นว่ามีแต่เฮือนหลังเก่าๆใด
ม โอ้
หลังบ่งามดอกเฮือนหลังห่างๆก็มี
ค่ะ โอ้อาจสิไปบ้านผีก็ได้เนาะเมืองผีอืม
เมืองผี เมืองผีนั่นล่ะเพราะว่าเห็นแต่ผี
ค่ะ มีแต่คนสิเสียไปแล้วแม่นบ่ฝันเห็นนี่
แม่น อันหลานนั่นเพิ่นเอาเนื้อเนื้อไปนั่นมันยังมีชีวิตอยู่
อืม แต่ว่าคนที่คุยกันซุบซิบซุบซิบน่าจะไปเบิดแล้ว
เจ้าของ ไปเบิดแล้วแต่ว่าเพิ่นว่าอันสิมาลัดปนเอานะสิมาลัดปนเอาจังจังบ่ได้มีอันหยังกันเพิ่นว่า
อืม อืม โอ
สิมาลัดปนเอาเวลาตอนกินข้าวแต่งห่อข้าวให้อย่างดี
้ แต่งให้คุณแม่น่ะ
แต่งให้อย่างดีห่อข้าวนั่นใส่ถุงผ้าถุงยามผ้าอย่างดี
อืม ค่ะ
เวลาไปกินหม่องใดมันก็สิไปลัดเอาแล้วเว้ย
โอ้ เพิ่นว่าเพิ่นคุยกันว่าถ้าแม่ไปกินข้าวอยู่หม้องใดเพิ่นสิมาลัดปล้นแม่
ป่นตอนกินข้าวนะ
อืม ค่ะ
กำลังเพ้อๆอยู่ก็สิป่นเอาเพิ่นว่า
อืมสิมาปล้นเอาเด็กน้อยก็เอางัวคืน
สิเอางัวคืน
อืม
คิดว่าเลขตัวนี้มันสิเข้า
บ้านนี้แต่ว่าคุณแม่กลับมานี่บ่ทันได้ปล้นแม่นบ่คุณแม่ คุณแม่รู้เมื่อก่อน
บ่เมื่อก่อนพ่อใหญ่เพิ่นปลุก
อ
มันื
ม
ตีสี่แล้วลุกนึ่งข้าวเพิ่นว่า
ค่ะ อืม
ก็เลยหูเมื่อ
ค่ะ บัดนี้คุณแม่สิให้เลขตัวใดบัดนี้
แปดเก้า
แปดเก้า
เก้าแปดเก้า
เก้าแปดเก้า
แม่น
เลข
เก้าแปดเก้าผู้เฒ่าก็ผู้เฒ่าก็จูงงัว
เลข สามตัว อืม
ผู้เฒ่าก็ไล่งัวทั้งหลัง
อืม
งัวก็อยู่กลาง
ค่ะ
งัวก็เป็นแปดล่ะ
คุณแม่ว่างัวเป็นแปด
คิดว่า คิดว่า
อืมงัวสิบ่เป็นสี่บ่คุณแม่
บ่บ่บ่เป็นที่บ่เป็นที่บ่
บ่เป็นสี่แม่นบ่ ผู้เฒ่าสิบ่เป็นเก้า
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเก้าแหล้ว
งัวสิบ่เป็นสี่บ่
เป็นไปได้อยู่บ่
ก็บ่แน่เนาะค่ะสาวนิ้งก็เว้าสู่
เออแม่นอยู่
คุณแม่ฟังค่ะ แต่ว่าตัวเลขคุณแม่ให้มาก็คือเก้าแปดเก้าเนาะ
เพราะว่าเจ้าของสิได้ซ้ำเสียงน่ะนะก็ซื้อซื้อทิมใส่กระเป๋าไว้นะก็มาฝันว่าได้กินเนื้อกินหยังได้นำหาลูกหาเต้านะ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมเพิ่นอยากตีเพิ่มก็สามารถตีได้เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะที่ได้
ค่ะ ตีได้คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะ ว่าคุณแม่นี่ฝันโค้งสุดท้ายนี่
ฝันแต่ละคนมันบ่คือกันนะ
ค่ะ เพิ่นฝันแบบนี้นี่ ท่านผู้ชมสิตีตัวเลขตัวไหนเนาะคุณแม่เนาะ แต่ว่าคุณแม่เพิ่นให้มาก็คือเก้าแปดเก้า
ค่ะ เก้าแปดเก้า
เลข สามตัวคุ้มเดียว
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าก็อย่าลืมติดอายุคุณแม่ไว้นำเนาะคุณแม่
ค่ะ
อายุของคุณแม่นี่หกสิบสามอย่างหกสิบสี่ปีค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ เพราะว่าคุณแม่ฝันว่าได้ฮ้องไห้พร้อม
ให้พร้อมได้กินพร้อมปิ้งเอานั่นตับปิ้งเอาเนื้อปิ้งเอานี่ห่อข้าว
ในความฝัน เทิงกินเทิงไห้เนาะ
ทั้งกินทั้งให้
บ่แน่อาจสิมาอายุของคุณแม่หกสิบสามอย่างหกสิบสี่ปี
สิได้ให้ถือเลขนี่บ่ให้
ค่ะ กะบ่แน่อาจสิมีโชคใหญ่ก็ได้เนาะเพราะว่าทุกคลิปที่คุณแม่ฝันมามีแต่ได้ให้
ค่ะ จะได้
ถ้าคุณแม่ให้นี่เลขสิเข้าเลยค่ะท่านผู้ชม ส่วนมากเนาะค่ะที่ตามคุณแม่มาค่ะ
ค่ะ
เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางของแม่ค่ำค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะรอลุ้นเนาะค่ะ มื้ออื่นเช้านี่ก็แม่นแล้วเนาะคุณแม่มื้ออื่นนี่ก็แม่นขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีทุกท่านทุกคนค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณแม่ค่ำหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่ค่ำค่ะ
ค่ะ
ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ แม่ค่ำเนี่ยเพิ่นฝันเป็นคลิปที่สี่โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ มาตามคุณแม่มื้อนี้วันที่ สิบห้า ค่ะท่านผู้ชม คุณแม่นี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปนำหาลูกชายเนาะค่ะในความฝันไปเมืองผีว่าซั่น ไปนำหาลูกชายไปฮอด เขาผาว่าบ่ให้ลูกชายไปเห็นลูกชายแล้วเขาว่าบ่ให้เขาว่า สิเอางัวแลกเอาเขาว่าเนาะค่ะสิเอางัวให้แทนสิเอาลูกชายเพิ่นไว้เพิ่นว่า แม่ค่ำนี่ก็เลยบ่ยอมว่าซั่น ฮ้องไห้เสียใจเนาะค่ะในความฝันบ่ยอมว่าซั่นแล้วมีผู้ชายผู้หนึ่งเนาะค่ะเว้าขึ้นว่า เอาคืนให้เราโลดว่าซั่นเทิงลูกเทิงงัวนั่นละว่าซั่นเอาคืนให้เราซาว่าซั่น อย่าเอาของเราไว้เถาะว่าซั่นเขาก็เลยยอมว่าซั่นเขาก็เลยยอมคืนเทิงลูก คืนเทิงงัวให้ว่าซั่นในความฝันแล้วก็ฆ่างัว ให้แม่ค่ำนี่ย่างกินพร้อมว่าซั่น ฆ่างัวผีนั่นละว่าซั่น ผีฆ่างัวผี แล้วก็ให้แม่ค่ำย่างกินเนาะค่ะกินจนอิ่มเพิ่นว่าแถมซ้ำบ่พอห่อข้าวให้พร้อมเพิ่นว่าห่อใส่ถุงยามให้พร้อมเทิงเนื้องัวเพิ่นว่าเทิงแนวกินเทิงกับข้าวห่อใส่ถุงยามให้ให้แม่ค่ำเอากลับบ้านเพิ่นว่าค่ะ ในความฝัน เขาซุบซิบกันเนาะค่ะว่าเขาสิไปปล้นแม่ค่ำ อยู่กลางทางเพิ่นว่าค่ะถ้าแม่ค่ำจอดกินข้าวยามใดสิไปปล้นเอาเพิ่นว่าสิเอางัวกลับคืนเพิ่นว่าค่ะ ผี คุยกันเนาะค่ะแม่ค่ำได้ยินในความฝันแม่ค่ำนี่ ก็ได้เดินทางกลับ ลูกชายกับงัวเนาะค่ะ แล้วก็พร้อมด้วยสามีเนาะค่ะสามีนี่ย่าง ทั้งถ่ายเพิ่นว่าค่ะเป็นองครักษ์ทั้งถ่ายเนาะค่ะคุ้มครอง ให้แม่ค่ำเนาะค่ะย่านโจรนี่มาปล้นเอางัวกับปล้นเอาลูกชายเนาะค่ะก็ได้เดินทางกลับเพิ่นว่าค่ะ บ่ทันฮอดเฮือนซ้ำหูเมื่อก่อนเพิ่นว่าแม่ค่ำก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คือเก้าแปดเก้าเนาะค่ะเป็นเลขเสี่ยงในฝันเนาะค่ะในความฝันนี่คุณแม่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่มาสองใบเนาะค่ะเลขเก้าแปดเก้าเนาะค่ะซื้อลอตเตอรี่มาไว้ตกยามมื้อแลงมาก็เลยมานอนฝันเพิ่นว่าค่ะ ฝันแบบที่แอดเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ คุณแม่เพิ่นก็เลยให้ตัวเลขมาก็คือเก้าแปดเก้าเป็นเลขเสี่ยงในฝันแล้วก็หกสิบสามอย่างหกสิบสี่เป็นอายุของแม่ค่ำเองเนาะค่ะเพราะว่าแม่ค่ำนี่เพิ่นฝันนี่เพิ่นฮ้องไห้พร้อมเพิ่นว่าเสียใจแบบคักเลยเพิ่นว่าว่าเขาสิบ่ให้ลูกเนาะค่ะว่าเขาดูถูกเขาสิเอางัวมาให้แทนเนาะค่ะในความฝันแล้วก็ได้กินเพิ่นว่ากินจนอิ่มเพิ่นว่ากินอิ่มหนำสำราญสำบ่พอห่อพร้อมเพิ่นว่าก็เลยติดอายุแม่ค่ำไว้นำเนาะค่ะเพราะว่าถ้าฝันแนวนี้ยามใดเลขมักออกอายุเนาะค่ะเป็นแนวทางของแม่ค่ำค่ะในงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคลิปนี้เป็นคลิปที่สี่โค้งสุดท้ายค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่ค่ำสุขหูสุขคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ